ครับสวัสดีครับ อยู่กับเกษตรข้างบ้าน channel อยู่กับตะนวยนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้มาแยกเสน่จันทน์ครับ เสน่จันทน์ต้นใหญ่นะครับ เขาจะเป็นเสน่จันทน์โกเมนหรือเสน่จันทน์แดงก็ไม่ทราบครับเพราะว่า ใบเขาก็เชิงจะเป็นใบโพครับ ต้นใหญ่อยู่ครับมีลูกครับ ผมก็เลยจะไม่แยกครับ แยกเขาออกนะครับ จะได้จัก2-3กระถางก็มั้งครับเสน่จันทน์ครับ แล้วก็จะปลูกสุขสมใจปองก็เศรษฐีรวยทรัพย์ได้ครับ เปลี่ยนกระถางเขานะครับ เปลี่ยนกระถางเขา ให้เขา อยู่กระถางใหญ่สักนิดครับ เปลี่ยนดินครับ ไปครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันเลยนะครับ ครับนี่ครับเสน่จันทน์ครับ คล้ายๆกับจันทน์โกเมนนะครับแต่ว่าใบเขาแหลมครับ จะเป็นจันทน์แดงหรือเปล่าครับ มัน ผมไม่สันทัดครับ ไปดูดูครับเป็นจันทน์อะไรก็แยกนะครับ แยกไปดูจะได้จักกี่ต้นครับ เดี๋ยวเอาเขาออกจากกระถางดูเลยนะครับว่า เขามีพอที่แยกได้จักหนอครับ แยกหนอนะครับไม่ได้หั่นครับ ตัวเขาผมก็จะใส่กระถางใหญ่เลยครับ ไปครับไปแยกเลยครับ ต้นเขาผมต้นใหญ่ผมก็จะใส่กระถางนี่ครับ อันนี้ต้นอะไร ไม่ทราบว่าต้นอะไรครับนี่ครับพิษเนาะ ปลูกมันนั่นแหละ นี่ครับหนึ่งต้น อันนี้ขอตานะครับเดี๋ยวผมตัด นี่ครับ สองต้น สี่ต้นนั่นอ๋อ ขอตานี่ตัดได้เลยครับ นี่ครับ ขอ หอม โอเคนี่นะครับ หนึ่งสอง ทางดีครับนี่ หอมครับหอมหอม ปลูกเลยนะครับ ผมจะเอาฐานนะครับรองก้นกระถาง นี่ก่อน ร่างที่ออกน้อยครับ แยกกันเยอะมากเลย พยายามให้ตรงนะครับ <laughs> ตรงกลาง ให้เขาคงเสริมได้นานอะไรยิ่งดีครับ ครับ นี่ครับ ครับเลย3กระถางแล้วนะครับ ต่อไปกระถางที่4ครับ ยังไม่รู้เลยครับว่าเขาเป็นจันแดงหรือว่าจันโกเมนครับมันคล้ายๆกันครับ แต่ว่าจัน โกเมนก็ ไม่ใบเขาโพใบเขาไปทั้งใบโพ ที่ว่าจันแดงก็ทำไม ไม่โพแหลมปิด ยังสงสัยอยู่ครับ จันอะไรก็ผูกไปก่อนนะครับ กระถางที่4ครับกระถางนี้ครับ เอาขุยมะพร้าวละเอียดสับบนนะครับ ผมไม่อยากให้นาดินแห้งครับ เอาถ่านรองก้นกระถางนะครับ ถ่านหุงข้าวนี่เลยครับ ดินพวกนี้ผมผสมไปแล้วนะครับนี่ผสม ปุ๋ยคอกแล้วครับ ผสมปุ๋ยคอกผสมใบมะขามครับ ผสมดิน ผมทำไว้ปลูก บอนสีครับ พวกนี้จะเป็นหน่อนะครับนี่ หน่อสวยๆครับ3หน่อนี่ครับกำลัง แทงยอดเลยครับ ปลูกไม่นานหรอกครับนี่งอกเลยครับเพราะว่า ยอดเขา มีแล้วนะครับ ได้3คอครับ ฐานรองแล้วก็ดินใส่เลยครับ ดินผสมแล้วนะครับปุ๋ยคอกอย่างดีครับ แล้วก็เอาหน่อลงไปปักเลยครับ ครับเดี๋ยวปลูกเศรษฐีรวยทรัพย์เลยนะครับ เศรษฐีรวยทรัพย์ก็ยังอยู่ในถุงดำครับเดี๋ยวเอาเขาลงกระถางครับ ผมจะเอาเขาลงกระถาง <laughs> เขายังอยู่ในถุงดำอยู่ครับ นี่ครับเศรษฐีรวยทรัพย์ครับ ดินเขานี่ก็ไว้ผสมอีกได้นะครับ เอาลงกระถางเลยครับ ลงกระถางแล้วเขาก็ดูสวยนะครับ เดี๋ยวกลบด้วย ขุยมะพร้าวละเอียดครับ ครับส่วนนั้นนี่จะเป็นสุขสมใจปองครับไม่ต้องเปลี่ยนกระถางครับเพราะว่าเขายังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อนครับ ครับนี่ครับ สุขสมใจปองก็ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ครับ2ต้นครับ แล้วก็นู้นครับจักเสน่จันทน์โกเมนหรือเสน่จันทน์แดง มันขายโกเมนนะครับเขาขายโกเมนครับ เขาขายโกเมนแต่ว่าใบแหลมครับ ครับเดี๋ยวรดน้ำเลยนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ เสร็จแล้วหาที่เก็บครับ ตอกรัดไว้ก่อนครับ ครับ เอาตอกปักแล้วก็พันนะครับ ไม่ให้ต้นเขาแตกมากเกินไปครับ ใหม่ๆครับ เดี๋ยวให้เขาตั้งตัวได้ก่อนครับ แล้วค่อยเอาตอกออกครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมเอาตอกรัดไว้ครับ ตอกรัดไว้ ผมอย่าให้เขาบาน <laughs> ออกมาครับ ช่วงใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวให้เขาอยู่ตัวก่อนครับ เดี๋ยวให้เขาอยู่ตัวก่อนนี้ค่อยเอาตอกออกนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ แยกเสน่จันทน์ก็ นี่แหละครับ สุขสมใจปองก็เศรษฐีรวยทรัพย์ครับ ลงกระถางครับ เสน่จันทน์ก็เจ็ดต้นนะครับ แยกได้เจ็ดต้นครับ <laughs> ได้มาก็ไม่รู้แล้วครับว่าเป็นเสน่จันทน์โกเมนหรือเสน่จันทน์แดงครับ มันคล้ายๆครับ ไปกลางๆครับ แต่ก็เอามาแยกไว้ก่อนครับ ครับ ก็ขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ